ที่เขาดูนิ่งๆอ่ะที่จริงคือเขาหึงคุณหนักมากนะจ๊ะว้ายเนาะโอ้กรี๊ดไม่มีเสียงด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ที่ดูว่าเขานิ่งๆที่จริงคือเขาหึงคุณมากนะคะเฮ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่อาจจะรู้สึกหึงหวงเขานะเขาเองรู้สึกหึงหวงคุณมากแต่ไม่ได้แสดงอาการออกมาให้คุณได้รับรู้เท่านั้นเองนะคุณอะหึงหวงอะอาการออกหรือบางครั้งบางทีก็อาจจะงอนน้อยอกน้อยใจแสดง ความรู้สึกแบบออกมาหรือสีหน้าท่าทางของคุณอะมันอาจจะออกเลยแต่ตัวเขาเนี่ยหึงหวงเนี่ยคือความนิ่งนะจ๊ะ ที่นิ่งที่เงียบที่เฉยไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกอะไรเลยนะเขาหึงอยู่อย่างแรงนะจ๊ะหนูจ๋า ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขามีความหึงหวงอยู่แต่แค่ไม่ได้แสดงออกเท่านั้นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยได้ไหมว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะ โชโด โอ้ยดูจากพลังงานตรงนี้เขามองว่าคุณน่ะปากหวานเขามองว่าคุณน่ะมีเสน่ห์เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใครก็หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ได้โดยง่ายดายเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาอ่ะหึงคุณมากมายนะจ๊ะหนูจ๋าอ่ะขออีกสักหนึ่งใบเอ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ความรู้สึกของเขานะตอนนี้นะ มีความหึงหวงสูงแต่ไม่แสดงออกเลยพยายามเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ ไม่อยากให้ใครรู้เข้าใจไหม ว่ารู้สึกหึงหวงนะคะแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าความหึงความหวงความห่วงอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้คือมีความหึงหวงหนักมากนะจ๊ะ อ่ะต่อนะคะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบ ว่าไพ่จุดสารอยากจะบอกอะไรนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ความรู้สึกของเขานะคะคือที่หึงหวงอะไม่ใช่อะไรเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ปากหวานใจดี innocent นะคือกลัวคนอื่นมายุ่งเกี่ยวกับคุณน่ะเข้าใจปะกลัวคนมายุ่งกับคุณนะ กลัวคุณไปตกหลุมรักใครกลัวใครจะบอกว่า คือเขาไว้ใจคุณนะ เขาไว้ใจคุณ แต่เขาอาจจะไม่ไว้ใจคนอื่นนะคะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขามองว่าคุณแบบค่อนข้าง innocent นะมีเสน่ห์ใจดีหรือบางครั้งบางทีก็แบบใจดีกลัวคุณไปใจดีกับคนอื่นน่ะเข้าใจปะเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีความหึงหวงคุณมากๆเลยเขาอาจจะนิ่งจะเงียบจะเฉยดูเหมือนกับว่าไม่ได้รู้สึกหึงหวงอะไรคุณเลยจนทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเขาเคยหึงเราบ้างไหมเขาหวงเราบ้างหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วภายในใจก็คือเขาหึงเขาหวงเขาห่วงคุณอยู่ทุกค่ำเช้านั่นแหละจ้ะโนโอ้นะใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย